หน่อยว่าใครละถุงเปล่าเลย
ครับ ตอนนี้ก็สวัสดีมาเจอกันนี้แหละครับไขไม่งามวันนี้ มาดูเขาขึ้นปูนฉาบ <laughs> อิฐ อิฐมวลเบา โอ้ ตั้งแต่เป็นช่างมาก็ไม่เคย ฉาบ อิฐมวลเบานะครับนี่
คุณฉาบเนาะ ฉาบไอ้นั่นยังง่ายอยู่นี่เนาะ
อิฐบล็อก ผมว่าง่ายกว่านี่ยาก ถือว่ายากครับเพราะว่า มันแห้งเร็วรดน้ำก็เหมือนเข้าไม่อยู่
รดน้ำก็น้ำพระไทยจะไม่
<laughs>
ผมบอกเลย
รดน้ำก็
เอาแผงตีหน้าพระพระนายาตายนะ
<laughs> ต้อง
ขึ้นตายนะ
ราดน้ำให้มันอิ่มน้ำครับแล้วมันก็จะ
รอบหน้าทั้ง
นั่น มันจะแห้งช้า
ทั้งข้างทั้งเช้า
เอาความชื้นให้มันได้แล้วก็อันนี้ขึ้นปูนกาวก่อน
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ได้นะ
แต่ว่ามันหนาได้ค่อยขึ้นแต่มันแห้งก่อน
ครับ ชั้นแรกก็ขึ้นปูนกาวแล้วก็ เอา
แล้วขอก็แต่ว่ามันยังนิ่มอยู่
ปูนสูตรฉาบพิเศษครับมา
ถ้ามันนิ่มอยู่
ขึ้น ทับชั้นสอง ใส่ปูนกาวให้มัน ยึดเกาะครับอิฐมวลเบาครับตอนนี้ก็ ไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งแรกเลยครับนี่งานแรกเลย ถือว่ายากมากครับ แข่งเร็วแล้วก็จะ มีการแตกร้าว นะครับกำลังฉาบอยู่ ช่าง ผมก็ถ่ายผมจับเสียมครับ นี่ ช่างทั้งนี้ก็ ผสมปูนกาวอยู่ครับ
โอ้ยโอ้ย
ผสมปูนกาวแล้วก็ ขึ้นปูนกาวชั้นแรกครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ปั่นปูนกาวอยู่ครับกำลังปั่นปูนกาว
แนวเขา
ปั่นเพื่อให้มัน เนียนละเอียดเพื่อ ขึ้นมันจะยึดเกาะผนังดีครับตัวนี้ นี่ครับตอนบ่ายก็ขึ้นแผงเล็กครับหัวแห่งมันจะแห่งทำไม่ทัน ผมก็จับเสียม นี่ ก็ถือว่าทำยากกว่าอิฐบล็อกครับตัวนี้ อิฐมวลเบา
ไอ้นี่ ไอ้นั่นอยู่ประมาณลูกมากี่เซนนี่พี่ไข่ ตรงฝ้านะ
ประมาณสองเจ็ด
สองเจ็ด
จ้ะสองเมตรเจ็ดสิบ
ประมาณนี้แหละ
นั่นแหละประมาณ อยู่ก็ขอบไม้นะพอดี
นี่นะ
นั่งอยู่แต่จบกันก็แต่คอกกัน
<laughs> นี่ครับกำลังขึ้นปูนชั้นสองอยู่ครับนี่
ปีพ่อคุณเดิม ปีไหน
ขึ้นมัน
เป็นปูนฉาบสูตรพิเศษ
ผมของขึ้นบางมันขึ้นได้
ชั้นแรกก็ขึ้นปูนกาวเพื่อให้ยึดเกาะกับอิฐมวลเบาครับตอนนี้
ผมของต้องของของขึ้นหนา ขึ้นหนามันขึ้นยังไม่ได้เราต้องรอก่อน
จับยับเลย
อันนี้ฉาบมาวานครับ ฉาบเสร็จมาวาน ตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับก็ถ้าทาลงสีไปแล้วทาสีก็ คงจะเนียนดี ถือว่าใช้ได้ ทำมา น่าจะหกวันวันนี้แหละครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ฉาบด้านในครับ ตัวนี้ มีช่างสามสี่คนครับตรงนี้สองตรงนู้นคนหนึ่งอันนี้ อันนี้ช่างที่ฝีมือคัดมาไว้ทางนี้
เงาะขัด
<laughs> ต้องคัด <laughs>
เงาะเงาะตัวเก่ง
นาไหวน้อยใจด้วยว่า <laughs> ได้ตกเกรดวะคัดมาอยู่ชั้นล่างวะ ก็ขึ้นมา เอ่อโอ้ ปูนผมจะแห้งแล้วผมก็คง พบปะแค่นี้แหละ สวัสดีครับ